รายจ่ายจากการสั่งซื้อของเข้าออฟฟิศบันทึกลงในโปรแกรม FlowAccount ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ หลายบริษัทนะคะที่ใช้ FlowAccount ในการช่วยจัดการบัญชี นอกจากรับรู้รายได้ในการทำธุรกิจแล้ว ในส่วนของรายจ่ายก็สำคัญเช่นกันค่ะ แล้วรายจ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ แต่เกิดจากการสั่งซื้อของเข้าออฟฟิศ อย่างเช่นอุปกรณ์ที่ใช้ในสำนักงาน ต้องออกเอกสารอะไร และบันทึกใน FlowAccount ยังไง เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ไปที่แถบเมนูด้านซ้าย เลือกค่าใช้จ่ายที่เป็นรูปลูกศรชี้ขึ้นบนนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าค่าใช้จ่ายตามนี้ หากเคยบันทึกค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ก็จะขึ้นรายการต่างๆบนหน้านี้เลยค่ะ ส่วนถ้ายังไม่เคยเลย ก็มาเพิ่มที่ปุ่มสร้างใหม่ สีเขียวมุมขวาบนนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีการสร้างเอกสารให้เลือกเป็น เอกสารค่าใช้จ่าย และเอกสารเงินเดือน ตรงนี้กดเลือกเอกสารค่าใช้จ่ายได้เลยค่ะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าสร้างค่าใช้จ่ายนะคะ ข้างบนนี้ก็กรอกรายละเอียดของร้านค้าค่ะ ชื่อผู้จำหน่าย ก็พิมพ์ชื่อร้าน หรือชื่อของเจ้าของร้านไปได้เลยค่ะ หากเป็นร้านค้าที่บริษัทใช้บริการเป็นประจำนะคะ เราสามารถเพิ่มไว้ใน list รายชื่อผู้ติดต่อไว้ได้เลยค่ะ โดยสามารถเพิ่มรายชื่อได้ 3 วิธีนะคะ 1. คือการพิมพ์รายชื่อเข้าไปเลย ซึ่งระบบจะตั้งให้เป็นนิติบุคคลอัตโนมัติค่ะ ถ้าคู่ค้าของเราเป็นบุคคลธรรมดาก็เพิ่มแบบวิธีที่ 2 คลิกที่ช่องว่างนี้ และเลือกเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อได้เลยค่ะ หรือถ้าเรามีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของคู่ค้า ก็สามารถใช้วิธีที่ 3 คือการค้นหาจากฐานข้อมูลสรรพากรก็ได้ค่ะ แต่ครั้งนี้ปอขอใช้เป็นการเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อนะคะ กดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าให้ใส่รายละเอียดร้านค้าค่ะ ก็เลือกว่าเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดา ใส่ชื่อธุรกิจที่อยู่ร้านค้า เลขผู้เสียภาษี และใส่ชื่อผู้ติดต่อ เท่านี้ก็เป็นการเพิ่มชื่อผู้จำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาที่หน้าสร้างค่าใช้จ่ายนะคะ รายละเอียดต่างๆจะขึ้นในนี้อัตโนมัติแบบนี้ค่ะ จากนั้นมาสู่ส่วนที่สำคัญนะคะ คือรายละเอียดของที่ซื้อมา และราคาที่เราได้ซื้อไปตามลำดับได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกหมวดหมู่ของค่าใช้จ่ายนะคะ ตรงนี้โปรแกรมมีการจำแนกไว้ให้แล้ว เราก็กดเลือกได้เลยค่ะ สะดวกมากๆ ของปอเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ ก็เลือกเป็นหมวดหมู่ วัสดุสำนักงาน สแลช เครื่องเขียนนะคะ ใส่จำนวนของเครื่องเขียนที่ซื้อมานะคะ หน่วยสินค้าตรงนี้เราสามารถพิมพ์ระบุเองได้เลยค่ะ ตรงนี้ของปอเป็นชุดนะคะ จากนั้นใส่ราคาต่อหน่วยค่ะ โปรแกรมก็จะคำนวณราคาให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ ถ้าซื้อสินค้ามาหลายรายการนะคะ ผู้ใช้งานสามารถกดเพิ่มไปเรื่อยๆได้ตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นในบริเวณด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นช่องให้ใส่หมายเหตุ การใส่หมายเหตุนี้จะแสดงผลในหน้าเอกสารทางบัญชีด้วยค่ะ ส่วนโน้ตภายในบริษัทด้านข้างนี้นะคะ จะเป็นการบันทึกภายในระบบไม่แสดงบนเอกสารค่ะ จากนั้นข้างล่างนะคะ สามารถอัปโหลดภาพใบเสร็จ หรือสินค้าจากร้านค้าเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันกับบริษัทได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วกดบันทึกเอกสารได้เลยค่ะ ในส่วนสุดท้ายด้านล่างนี้นะคะ ก็คือการบันทึกการชำระเงินให้กับร้านค้านี้ และข้อมูลใบกำกับภาษีที่ได้รับจากร้านค้ามาค่ะ เรามาบันทึกการชำระเงินก่อนเลยค่ะ กดไปที่ปุ่มเพิ่มการชำระเงินได้เลยนะคะ แล้วหน้าบันทึกการชำระเงินก็จะ pop up ขึ้นมาให้กรอกรายละเอียด จากนั้นกดเลือกวิธีการชำระค่ะ มีให้เลือกทั้งเงินสด เงินสดย่อย โอนเงิน เช็ค บัตรเครดิต และวิธีการอื่นๆค่ะ ของปอซื้อของโดยการโอนเงินนะคะ ก็กดโอนเงินได้เลยค่ะ ระบบก็จะเพิ่มช่องบัญชีมาข้างล่างนี้นะคะ จะมีให้เลือกบัญชีที่เราใช้โอนค่ะ โดยเป็นรายชื่อบัญชีที่เราทำการผูกไว้กับ FlowAccount แล้วค่ะ ตรงนี้ปอใช้บัญชีกสิกรแบบออมทรัพย์ในการจ่ายนะคะ ก็กดเลือกเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ หน้าสร้างค่าใช้จ่ายก็ได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วค่ะ เราก็เลื่อนมาด้านบนและกดพิมพ์ได้เลยค่ะ แต่ในกรณีที่เรามีการสั่งซื้อของเข้าออฟฟิศที่มีมูลค่าสูงนะคะ เราสามารถออกใบสั่งซื้อก่อน แล้วค่อยมาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทีหลังได้ค่ะ โดยเมื่อออกใบสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็เพียงแค่กดเปลี่ยนสถานะของใบสั่งซื้อ ให้เป็นการสร้างค่าใช้จ่ายได้เลย จะทำให้ง่ายต่อการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ใบบันทึกค่าใช้จ่ายเพื่อเป็นหลักฐานทางบัญชีให้กับบริษัทได้อย่างเป็นระบบแล้วนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ